สวัสดีท่านผู้ชมท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Captainfty วันนี้อยู่กับผมกัปตันกันนะครับ แย่วันนี้เราอยู่กับ Playment Wednesday ที่ผมไม่ได้ลงกับคุณเจเจวันจันทร์เนื่องจากอ่าวันจันทร์อยากเล่น Sky Factory วี สาม แล้วโอเค อย่างนั้นเดี๋ยวผม play เลยก็แล้วกัน อุ๊ย map นี้ชื่อว่า Escape the Castle นะ เย้คุณเจเจ สวัสดีครับมาเปิด นะท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยเกิดอ่ะอ้าวเฮ้ยเอาจริงดิ เอ้าทำไมคุณคุณคุณเกลียดจังอะครับเฮ้ยเพื่อนอย่าตามอย่าตามอะคุณเจเจแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> คือแบบเนี้ยมันต้องเล่นแบบเล่นคนน้อยๆมันจะมันมากอ่ะไปเออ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 
เกิดมันตกแบบ
อืมต่อเนาะแมปโอ้แหลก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 อัดอยู่ปะเนี่ยโอเคอัดอยู่อุ้ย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 ทำลายหม้อได้ด้วย คุณเจเจครับสวัสดีครับ
เป็นไง
อุ้ยเพื่อนทำไมทำกันอย่างนี้เนี่ย ผมได้ถึงบอกว่าต้องเล่นคนเดียวไงไม่งั้น คือเวลาเล่นเล่นเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยบางทีมัน มันแบบมัน
ผมต้องเล่นคนเดียวเหมือนกัน
ด้านด้านบนมีอะไรอ่ะเอาไม่มีอะไรนี่หว่าเจได้เอา security key มาไหม
ไหนอะไม่เห็น
อ้าวโอเค jump on the guard to knock them out อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ ให้ jump โดดเหยียบหัวการ์ดนี่เองเพื่อเอามันโอ้โหทำลายหม้อเกมนี้นะคะเป็นเกมที่ผมคิดว่าน่าจะดูสมจริงมากนะครับ ไปโอ้โอ้ยโอ้ยอ้าวโอ้ยอยู่ๆก็ทำลายได้เฉยอะครับท่านผู้ชม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้คุณเจเจได้วิ่งขึ้นไปด้านบน คุณเจเจด้านบนมีอะไรไหมครับโอ้โหเจเอากล่องไหน
เออ
เออเจเป็นไก่เรากล่องนี้นะ เอาได้ yellow key เฉย
เออ
เราผ่านแล้วเจ ไป เออไปไหนต่อ เดี๋ยวทำลายไหก่อน อันนี้คือไหนะคะ <laughs> ตอนนี้คุณเจเจเขาอยู่ไหนกัน เอ้ยหืมนี่มันกับดัก คุณเจเจครับ คุณอยู่ไหนครับ ตอนนี้
อีก
เออเหอเป็นไก่ก็ตายได้นะ โอเค จิรัตอย่าเหยียบ โอเค เจโดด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 มาโดดมาโดดมา
อ๋อต้องเหยียดเหยียบอันนั้นเหรอ
เออห้ามเหยียบห้ามเหยียบเชือกมันเหมือนกับดักอ่ะเออกับดักที่มองเห็นกันง่ายๆ ตอนนี้รอคุณเจเจอยู่นะครับ เขามายังอ่ะ เขามาแล้วโอเคไปกันต่อเลย ผมว่าที่นี่น่าจะเป็นปราสาทเออปราสาทหินหินเก่าแก่ ที่มีความอันตรายเป็นอย่างสูง โอเค น้ำคุณคุณเจเจครับนะคุณคิดว่าน้ำพวกนี้น่าจะเป็นน้ำอะไร เอ้ย <laughs> คุณเจเจคุณไปเกิดที่ไหนอะโอ้โห คุณคิดว่าน้ำพวกนี้เป็นน้ำอะไรครับ คุณคิดว่าน้ำที่สีเขียวๆเป็นน้ำอะไรเหรอครับคุณเจเจ โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เทป ขึ้นไปด้านบนกันต่อเลยครับวิ่งขึ้นแบบยาวๆ อันนี้ห้องอะไรอะเปิดได้ปะเปิดไม่ได้เนาะโอเค
โอ้โห
โอ้โห click to place the lever to the bridge อ๋อ พักคุณ โดดไปได้ครับ ท่านผู้ชมผมบอกเลยรอบนี้ อู้อุ้ยทหารเยอะมาก ทหารเยอะมากอืมทหารทหาร ทำอะไร เจเจเปิดสะพานเล่นทำไมอะ เปิดเปิดสะพานแล้วก็โดดมาอย่าอย่าอย่าโอ้โอ้โอ้ยคิวทหารไปกี่ลายแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูด้านหน้าโอ้ยทหารเดี๋ยวผมรอคุณเจเจมาแล้ว เดี๋ยวระหว่างที่คุณเจเจมาผมจะได้ขึ้นไปด้านบนนะครับ
โหอ่านเยอะ
อ่าขึ้นมาแล้วโอเค ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมใส่เสื้อนักโทษอยู่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อย่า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 ไปทีละคน อือฮือเรียบร้อยครับ
ตัวใหญ่
เจเจเสียงเสียงเบาอีกแล้วอ่ะ เสียงเบานิดหน่อยเพื่อนแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วผมได้ขึ้นมาแล้วครับคุณเจเจเขากำลังน่าจะตามขึ้นมาอยู่ใช่ไหมใช่ โอเค อันนี้คือทหารทหารเหรอทหารเหรอ <laughs> ตลกอ่ะเอ้ย
คน
เสียวอ่ะ
ทหาร
เกม เกมตุกหน่อยนะคะท่านผู้ชม ไม่ไงคือผมอัดไปด้วยไง มันก็จะแบบ ชุกๆหน่อยมันมันกินดึงเน็ต แฟตแท็บ
เรียก
แฟตแท็บ YouTube นะคะใครจะไปกดติด เอ่ออะไร
ตั้งแบบ เนี่ย
อ่ะฮะ
ไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้เราตก
เออ
แฟตแฟตแพปคือคนที่สร้างแบบนี้เหรอ
น่าจะใช่นะ
เออ Subscribe YouTube แฟตแพป
ไม่น่า แล้วก็เป็นคนคนช่วยสร้าง
อืม มีสิทธิ์ แต่ว่าเราเห็นคน คนเนี้ยเขาสร้าง map มาเยอะมากนะฮะ สำหรับคนที่เล่น Roblox พวกชอบเล่น พวกชอบเล่น
โอ้ย
พวกชอบเล่น parkour นะครับ ก็น่าจะรู้ว่าเขาสร้าง map มาเยอะมาก ผมก็เล่น map เขาเยอะอยู่นะ แต่ไม่ได้ลงมาอัดเนาะ
น้องโดดน้องโดด
โอเค ผม ผม ผมเดาว่าไม่น่าห้ามโดนเชือกแล้วนะฮะ คุณเจเจ คุณลองไปโดนเชือกหน่อย โอเค ขอบคุณมาก มันคือกับดัก อุ๊ย แอนิเมชันแบบนี้เขาดีอยู่นะ ใช่ไหมคุณเจเจ ด้านด้านล่างมันเป็น มันเป็นหนามปะ ถ้าเมื่อกี้เห็นไม่ผิดอะ หนามเนาะ ไปต่อครับ อุ้ย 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 โอ้โห โอ้โห อือฮือ ลาวา และก็ตัวตกแมปไปที่เรียบร้อย เอาไปทางไหน ไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหม โอเค คุณเจเจด้านหน้าเป็นไรครับ คุณ คุณไปสำรวจทางให้หน่อย
มอง
จะแตก อึ๊บ อืม เฮ้ย อุ้ย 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 เสียว พูดถึงเรื่องอะไรอะ Watch for out อุ้ย อุ้ย อ้าว เฮ้ย ไปอยู่ด้านบนได้เฉยเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นประมาณนี้ วิ่งไปต่อแบบยาวๆครับ ผมคิดว่าน่าจะห้ามโดนพื้น เพราะว่าพื้นอาจจะเป็นหินที่ร้อนระอุก็ได้ จริงๆเมื่อกี้ก็โดนไปแล้วล่ะ มันคือหินที่ร้อนระอุนะครับ อืม What ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แท่นแท่นบูชา ว้าว look at this temple มันสวยมาก โอ้ มัน มันเหมือนทางลับอย่างไงอย่างหนึ่งอะ ไม่รู้อะ ความรู้สึกอะ โอ้โห
ล่องเรือ
ให้ลองเรือ เจขึ้นไปเลย
ใคร
เฮ้ย เฮ้ย เจนั่ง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  เดี๋ยวเราดึงเอง เจ เรามีสิทธิ์ตายกันเยอะมากนะเนี่ย โอเคไปแล้วครับ จังหวะนี้ เชือก โดนเชือก อือหือ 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 ผมได้แตกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวตามไปเจ เอ้ย
โอ้รอดได้
เดี๋ยวตามไป ด้านหน้าเป็นไรอ่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ใบมีดใบมีดอีหี โอ้โอ้อุ้ยอู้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 เรือเรือ นี่นี่คือเรือใช่ไหม แฟวฟึบอึบโอเค เอ้ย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 ทหารทหารทหาร ทหารวิ่งดิครับเจอทหารก็ต้องวิ่ง อันไหน
โอ้ย
พุทดีอีวาเวเตอร์อ๋อนี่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 
เอ้ยเอ้ยโอ้
ผมหนีคุณเจเจขึ้นมาเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูให้อ้าว ใครมันกดเนี่ย ท่านผู้ชมดูดิ โอ้ยมันคืออะไรกันแน่เนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยทำไมผมได้อยู่ด้านบนน่ะเนี่ย สวัสดีคุณเจเจ เมื่อกี้รู้ไหมผมขึ้นทางหลังคาคุณไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยอะผมขึ้นทางหลังคาสุดยอด อู้ เฮ้ยใครมันอย่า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 เหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเพิ่งอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบ
เพื่อนไป
หยุดอย่าเหยียบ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  เฮ้ยเจ หยุดหยุดเลย ทุกคนไปก่อนเลย ไปก่อนเลยเออเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอนะครับคุณเจเจ
โอ้ย
เพื่อนมันก็เนาะ เอา โอ้ยขอบคุณ <laughs> อะไรกันแน่เนี่ยท่านผู้ชมคือแบบเพื่อน ผมถึงได้บอกว่าแบบนี้ต้องเล่นคนน้อยๆครับไม่งั้นมัน เพื่อนเอ้ยเพื่อนมันเจแกล้งทำไมเนี่ย เจเขาแกล้งผมมาดูดิ แหน่
ไม่แก้อันนี้โดนกันเองนะเนี่ย
เออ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 เดี๋ยวเพื่อนมันมาสวยแล้ว อืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนรอเพื่อนมาก่อนเจ
ไปเถอะ
อุ้ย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 โดนปาดเฉียดนะฮะ
โอ้ย
อย่าบอกนะว่าแตกอ่ะยังไม่แตกนะมันไม่มี checkpoint นะ
ปุ้ง
คือตอนนี้ผม checkpoint แล้วผมจะแกล้งคุณเจเจก็ได้นะ
โอ้โห
แปลก
โอ้โห
ตลกอ่ะเอ้ยเดี๋ยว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 มามามา map น่าจะอีกยาวไกล มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งเออสวย อย่าแตกตรงนี้นะ ใจเย็นเย็น โอเค save ไปไอ้ อู้อุ้ยโครงกระดูก ท่านผู้ชม
ตีแรงมากตีแรง
โหโครงกระดูกครับ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยสองตัว double kill ครับท่านผู้ชมอะ เดี๋ยวไปรอด้านหน้าดู อ้าว มีเพื่อน add มีคน add ผมมา เออ ส่วนของผมนะครับ ชื่อว่า เอออะไรนะ เขาเรียกว่าบันเจอย่าเพิ่งกดนะ ขอไปบนสุดก่อน มันต้องไปทีละคน เดี๋ยวเจอย่าเพิ่งกด พอมาถึง บอกว่าอย่าเพิ่งกด
อะไร
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม คือสมมุติพอเรามาถึงตรงนี้เนี่ย เราอย่าเพิ่งกดอะไรทั้งสิ้น โดดไปเลย เออ เนี่ยไม่รู้จักกรอก เออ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 โดดอย่างชำนาญ ผมถนัดโดดพวกนี้มาก ไม่รู้เป็นไรโคตรถนัดเลย แบบไอ้หมุนหมุนอย่างเงี้ย เออเออ เอ้ย ถ้าใครกดนะ หัวร้อนนะ โอ้ยนั่นไงนั่นไงทางออก โอเคครับ ถึงแล้วนะ โอ้ห้อง เฮ้ยทำไม checkpoint ไม่ได้ ห้องประติมากรรมสวยมาก ตอนนี้เจอยู่ไหนอะ
อยู่จุดที่มัน
โอเคนะคะท่านผู้ชมตอนนี้คุณเจเจได้มาถึงแล้ว เอาจริงๆใช้เวลานานมาก อย่าโดนเชือกเชียวนะ ถ้าโดนเชือกคนเดียวก็คือตายหมู่อะท่านผู้ชม เอาไอ้พวกนี้มาก็แตกสิอ่ะ อืมอืมโอเคนะคะท่านผู้ชม อะไรเนี่ย ขี่ม้า
เดี๋ยวอันนี้ต้องไปคนเดียวนะ
โอเค ไปก่อนเลย ใครจะไปอะไรก็ไปก่อนเลย ผมเอาตัวนี้ก็
โอ้ปีน
โอ้โห speedrun อีกแล้ว ทำไมทุกด่าน parkour มันต้องมี speedrun ด้วยเนี่ย มีเพื่อนแตกด้วย
หลังยาก
เฮ้ยเฮ้ยติด ติด เอ้า ติดตายเฉย
มันโดนต้นไม้ ต้นไม้แตกตาย
ห้ามโดนต้นไม้เหรอ สมมาก ห้ามโดนต้นไม้ โอเค ได้ ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงคุณเจเจ ผมไม่ได้บ้าพูดคนเดียวนะท่านผู้ชม อันนี้คุณเจเจอยู่ด้วยจริงๆ ใช่ไหมครับ คุณพูด คุณพูด คุณพูดหน่อยก็ได้นะ คุณจิรัตน์ครับ ตอนนี้ด้านหน้าคุณไปถึงยังครับ
โอ้ยหัวติด
คุณตอนนี้คุณอยู่ไหนแล้วอ่ะ มันรายงานสถานการณ์มาสิ
ถึงจุด checkpoint แล้ว
โอเค ไปต่อ ท่านผู้ชม ผมว่า เราควรดีดนิ้วแบบ fast forward ภาพนะ ไป แล้วผมจะเอา security key มาทำไมก็ไม่รู้นี่อ่าเอา checkpoint ไม่ได้อีก อืม
ไปแล้ว
โดดลงไปด้านล่างเหรอ อ๋อ นั่นเลเวอร์เลเวอร์ งงเลย <laughs> โดดลงไปด้านล่าง เหยียบครับ โอเค เพื่อน เพื่อนขึ้นมาไม่ทันได้ตัวแต่จริงเรียบร้อย ด้านบนมีอะไรเนาะ ด้านบนมีทางไปครับ ผมบอกเลย map นี้อีกยาวครับ map นี้แอนิเมชันเขาดีนะ ผมชอบสำหรับ
โอ้โห
เกม โอ้โห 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 ครับจางว่ะ นี่ครับโดดเหยียบไปแต่ละ เอ้ย เดี๋ยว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 โอ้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 เดี๋ยวนะ เหมือนแอบเห็นอะไรด้านหลัง ไม่มีเนาะเออแสดงว่าผมตาฝาดแน่เลย ไม่มีอะไรหรอก ไป คุณ คุณเจเจครับ ตอนนี้คุณขึ้นไปชั้นบนสุดแล้วใช่ไหมครับ คุณโอ้โหมังกร เขาจะพูดอะไร Watch มังกร ระวังไฟของมังกร ไม่งั้นคุณจะตายได้ โอเค โอ้โห
อุ้ยมาได้ไง
ไม่ไม่จังหวะ จังหวะในเกมมันคนละจังหวะ โอ้ยโอ้ยเอ้า แตกเฉย จังหวะในเกมมันคนละจังหวะไง คุณเจเจ
อ๋อโดนไฟเลยสะกิดไม่ได้เลย
อืม สกิดไฟไม่ได้เลย
ไม่เฉียด
เดี๋ยววิ่งดีครับ วิ่งดีครับ
โอ้
คือจังหวะไฟในเกมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องงงว่าทำไมผม ผมแบบผมยืนอยู่ในไฟของคุณเจเจ และคุณเจเจยืนอยู่ในไฟของผมได้มันคนละจังหวะ โอเค รอคุณตอนนี้โอ้ยไม่ได้แล้วจังหวะ คือพอมันพ่นไฟเสร็จปุ๊บเราต้องออกเลยอะไม่งั้นไม่ไหว โอเคครับ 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 วิ่งดีครับ วิ่งดีครับ จังหวะเนี้ยครับ วิ่งดีครับ อือ เกมเขาไม่ยากนะท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมมันมันเป็นคนละจังหวะ พ่นก่อนพ่นก่อนพ่นมา โอ้โห โอ้โห เอ้ย ผมแตกแน่เลย ผมแตกแน่เลย เอ้ย เฮ้ยเอ้ย โอ้โห ผมเกือบตายท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ ผมได้วิ่งไปแล้ว เราได้เจอกับเจ้าท้าวมังกร โอเค โอ้ย อ้าว โดนว้ามาไหนคะ อ๋อหอ อุ้ย อุ้ย เฉียด เฉียด ขาเฉียด เกือบตาย เปิดประตู เปิดประตูสิ ทำไม โอ้ยมันมันมันแหลกอะท่านผู้ชมมันแหลกมากเลย เดี๋ยวนะท่านผู้ชมครับ มันแหลกมาก เปิดประตูแล้ว วิ่งเนี่ยครับ แบบนี้ยาวไกลครับท่านผู้ชม ผมบอกเลย มาไกลมาก คือ map เขา art นะท่านผู้ชมมีด่านทุกด่านใน parkour เลย speed ลง speedrun มีหมดสำหรับแบบนี้ผมขอแนะนำสำหรับคนที่ชอบเล่น parkour escape และก็คนที่ชอบตายด้วย แต่ไม่แนะนำสำหรับคนที่หัวร้อนนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหม คือพอผมเหยียบปุ๊บ เหมือน hitbox มันแบบมันไม่พอดีอะ หล่น กลิ้งหล่น อือหือ ตอนนี้หัวร้อน <laughs> หัวเริ่มร้อนและอุ่นๆและอุ่นๆ
โอ้เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน สามารถตามที่นี่ได้นะ
หื
อ่า กระโดดบนหัวมันจะตาม
รู้แล้วรู้แล้วกระโดดบนหัวปุ๊บมันจะทำให้ไอ้นี่ตกใช่ไหม อันนี้รู้ละไม่ไม่เมื่อกี้พอกระโดดบนหัวเหมือนมันกระเด็นออกมา นี่มัน นี่มัน โอ้โหท่านผู้ชม ผมบอกเลยครับด่านนี้ยากมาก ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณเจเจเพราะเสียงเขาเบาหน่อยนะแต่ว่าก็โอเคได้ยินอยู่อะ โอเคขึ้นไปอยู่ครับจังหวะนี้ อันนี้ด้านด้านบนนี้คือ <laughs> คือลาวาสุขสันต์เหรอ นี่มันเริ่มเข้าอิเล็ก เจเจไปทำอะไรไปทำอะไรใน สีแดงอะ อะไรอะเนี่ย Enemy on jump on there defend all enemy โอ้โหต้องฆ่าทุก enemy โอ้โหยี่สิบตัวครับ จังหวะนี้ครับไปแล้วครับมามามีตัวไหนมาอีกครับพี่น้องกับพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเจเจอ่ะอ่ะอ่ะไม่ใช่แค่คุณเจเจผมก็ตาย ท่านชมแบบนี้ยากนะ ไม่โอ้ยโอ้ยมันนับต่อมันเอ้ยเอ้ย โดด มันไม่โดดให้โอ้โห triple kill ครับจังหวะนี้มันมามันมารัวๆเลย โอ้ยโอ้ยล้มล้ม ล้มก็ได้เหรอโอ้ย โอ้โอ้โห
ได้ตัวแล้วเพื่อน
เราได้สิบหกแล้วเราได้สิบหกโอ้โหสิบเก้าพุ่งปี๊ด หืม ตอนนี้อุ่นๆอุ่นอุ่นมากกว่าเดิมแล้วเอาผมให้สักสองร้อยองศาเซลเซียส อ่าเปิดได้แล้วไปแล้วจ้าจังหวะนี้วิ่งเหนียวจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะเอ้าเฮ้ยผมมี security key เอ้าเปิดได้เฉย ได้อะไรอะ อะไรอะ Secret Badge Reward ท่านผู้ชมอ่านที่มุมขวาล่าง เออประตู เอออยู่ๆก็อ้าว เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ ขอขอลองเล่นสเก็ตบอร์ดก่อน ผมไม่แน่ใจว่าเล่นได้เปล่านะ เออเล่นได้ด้วยเออ เฮ้ย อย่างเท่อะโอ้โห โอ้โห อือหือคุณเจเจคุณอยู่ไหนเนี่ย
มันเดินไป
เย่เย่เย่เอ๊ะเอ๊ะ ก็ประมาณนี้ คุณเจเจตอนนี้คุณดูดิ ขี่สเก็ตบอร์ดอะอย่างเฟี้ยวอะอือหือ โอเคนะครับ ก็สักประมาณนี้ก็แล้วกันนะ เอาเอาเอา grass path มาอือไปขึ้นขึ้นไปดูบนสุดกัน ไปปไปปิดคลิปตรงนั้นดีกว่า คุณเจเจคุณตามผมมา คุณคุณขึ้นมาด้านบนอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปปิดคลิป เอา jump pad speed pad โอเค โอ้โห jump ก็ jump จริงๆ เดี๋ยวไปปิด map กันด้านบนนะ คุณเจเจขึ้นมาด้านบน
คุณลงไปแล้วคุณลองไปเก็บ
คุณคุณขึ้นมาที่ไหนอะ
ว้ามาเก็บ
อ้าว อย่างนั้นผมปิดคลิปด้วยตัวเฮ้ยเฮ้ย ตรงนั้นน่าปิด เดี๋ยวนะ
ว้ามาเก็บ
อ้าว โอ้โห ปิดไม่ได้ เอาโอ้โห ตายอีก ตายตอนจบอีก อืม ดีจริงๆก็อย่าลืมฝากกด <laughs> ไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกัน บ๊ายบาย มันมันมีให้กด เอ่อ รับ reward ปะ
ดีกว่าดี
อ้าว ผมถูก warp มาอีก map แล้วอะค่ะท่านผู้ชม งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกัน บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะ อย่างนั้นก็ขอปิด สำหรับ Playment Wednesday วันนี้ก็แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเล่นแบบนี้กันเนาะ แฮ่โอเค อย่างนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ